เออสวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในเกม เหลี่ยมเหลี่ยมที่มีปรสิตเหลี่ยมเหลี่ยม เกมก็เหลี่ยมเหลี่ยม
มันหน้าตาพวกคนเลยริมหลี
ส่วนพระอาทิตย์กับพระจันทร์ก็เหลี่ยมเหลี่ยมแม่งพระจันทร์ตกแล้ว พูดผิด พระจันทร์ขึ้นแล้วพระอาทิตย์ตกละได้เวลาไปนอนมืดจอยจังแหว เออ เออ โอเคช้าละ ได้เวลาออกไปนอกบ้านหวัดดีไก่งวงฉันเลี้ยงนายได้หรือเปล่าเนี่ย หลักเลี้ยงหลักอะไรเราอยากเลี้ยงนายจังเลย โอเค ตอนนี้ผมเอาเพียกก่อน อยากรู้ไหมผมจะทำอะไรไม่บอก ล้อเล่น เอ่อ เอ่อ ไอที่ผมบอกผมไม่รู้ข้างล่างอ่ะ มันคือเครดิตผู้สร้าง ใช่ผมจะเรียกว่าอะไรวะ เออจะทำ จะบุกเหมืองใช่ เหมืองหน้าบ้านเนี่ยคุณเห็นไหมเหมืองใหญ่ๆนั่นแหละผมจะบุกไปทำอะไร ผมต้องตอนนี้ผมต้องการ เอาเรียกว่าอะไรนะ อืม เออเรียกว่าอะไรนะ เออใช่ใช่ผมต้องการ obsidian ใช่พระ คลิปนี้ อี พี นี้ผมจะไป ไปนรกใช่ ปึ๊บอย่างแรกต้องถือถือพี่มึงอะ ไม่ใช่มันถือก็ไฟไม่ติดดิเฮ้ย ควานที่ควานออกไปก่อน โอเคได้เวลา ลงหมายถึงได้เวลาไม่ไม่ได้ไปเมืองนะอ่ามานี่ใช่เราไออาหารนี่ก็โตช้าจังเว้ย เอ่อผมเอาของสักนิดสักหน่อย ถ้ามีนะ เอ่อ เอ่อแล้วก็พี่อันนี้ข้ามาเยอะไม่ได้ทำอะไรเลย ใช่ไม่ได้ทำอะไร เอ๊ะอ๋อเห็ดรา เอ่อครับ สติ๊กในนี้มีตั้งเยอะ ทอสเพิ่ม ทอสมาให้หมด อืมมาให้หมดเลยโอ้โหหกสิบสี่เป๊ะด้วยนะ เลขสวยนี่แหละนี่หว่าเราอ่ะเออ นี่นี่นี่เหมือนที่ผมว่า มัน ใหญ่ใช้ได้ใช่เมืองนี่แหละที่ผมมาขุดฐานตอนนั้น ปัญหาคือ เออว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ คืออะไรนะ ผมบอกอะไรนะ อืม ผมบอกจะไปนรก แต่ แต่ เอ่อ ไปสำรวจป่ะ ไม่ don't care don't care
I don't care.
เอ่อ ใต้บ้านผมมันมีลาวาอยู่ แล้วเองจะไปเพื่ออะไรนี่ อืม เอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อ ขุด โอ้โห ไอ้เชี่ยแม่ง ไฟดับ ไฟดับเลยนี่ ชึบ ปิด แล้วก็อึ๊บ ไฟดับเลยนี่ แล้วไอ้น้ำนี่ก็ทะลักมา please please หยุดทะลักเถอะ please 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 โอ้โห โอ้โห ขอกั้นหน่อยนะ ผมจะอันนี้ เออ จะขุด ไอ้ ขุดลาวา ไม่ใช่ obsidian ไม่ใช่ขุดลาวาไอ้ตูด ชึบ ชึบ ปึ๊บ อ้าว ไม่ถึงอีก โอเค แล้วก็ขุดไปเลยพวก ขุดไปประมาณ กี่วะ เอ่อ หก สิบแปด เก้าสิบ เออ สิบ ขุดไปประมาณสิบก้อน หนึ่ง ว้าว ได้หนึ่งก้อนแล้ว ขุดอีก โอเค ครบละ เกินหนึ่งก้อนด้วยนะ obsidian ได้เวลาออกไปสร้างประตูนรกเพื่อเข้าสู่ Nether ใช่ ผมจะ ผมจะไม่อยู่โลกปกติแล้ว ได้เวลาทำบาปกรรมหนักหนา แล้วก็ไปติดอยู่ในนรกแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ จริงๆมันก็ออกได้นั่นแหละ เออ แต่น้ำนี้อยากปิดไป เฮ้ย นี่เนี่ย ปิดแม่งเลย โอเค เฮ้ย โอ้ ค่ำมืดเดี๋ยวนี้ ก็นอนก่อนเลย ทีนี้จะรออะไร มันก็มืดแล้ว เออ ไอ game mode creative อะไม่ต้องสง ไม่ใช่ creative game mode survival ไม่ต้องสงสัย ว่าทำไมมันเขียนว่าแบบนี้ Your game mode has has been updated to survival mode อ่า คือตอนแรกใช่ไหม ผมจะบอกก่อนคือ ผมไป เอ่อ ปกคลิปอะใช่ ผมบินไปถ่าย เพราะผมขี้เกียจวิ่งไปตามนั้นแหละ แล้วผมก็คือเข้ามาในเกม เอ้ยไม่ใช่ดิ ก่อนออกจากเกมเลยลืมเปลี่ยน game mode เป็นโหมด survival เออ นั่นแหละ เลยมันขึ้นมีขึ้นแบบนี้ไม่ต้องสงสัยนะ ได้เวลาครับ พี่ พี่เอ็กบ้านนี่ดิ เอ่อ ไอเรียกว่าอะไรนะ โอ้ยจำชื่อไม่ได้แล้วตอนนี้ เอาหินไปด้วย เอ่อ ไฟแช็ก flint and steel เออ ได้เวลาไปสร้างประตูนรก ประตูไปสู่ดินแดน แห่งความชั่วร้าย มันจะชั่วร้ายจริงป่ะ ก็ไม่รู้สิ เฮ้ย ตรงนี้มีไข่ด้วย ไข่ไก่ ปิดห่าน ตัวชื่ออะไรก็เถอะ โอ้ ยากสีแต่กัน จุดไม่ โอ้ เจ็บไม่ไม่น่าจุดเลย ไอ้ตูด เอ่ม สร้างประตูนรกตรงนี้แหละ ขุดออก ชึบ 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 แป๊บ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม ลงไป หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เอาบล็อก หินมาต่อดีกว่า ชึบ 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 โอเค แล้วก็ ได้เวลา เออ ได้เวลาเจ็บ ไม่ใช่ ได้เวลา สาม สอง ปิ้ง ผมจะเข้าไปดู ผมจะ เจออะไร ผมจะเจอสิ่งที่มันบรรลัยหรือเปล่า เข้าไปปุ๊บตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ก็เกิน เกินเลย โคตร เข้าไปปุ๊บตายเลย ไม่เอานะ ไม่เป็นแบบนั้นหรอก สาม ไปเลย เข้าสู่ประตูดินแดนนรก เจอกัน overworld บ๊ายบาย เฮ้ย สวัสดี Nether โอ้โห มันไม่มีส้นติ่งอะไรเปลี่ยนเลย มีอย่างเดียวที่เปลี่ยน เออ มันมีหินย้อย ใช่ มันมีหินย้อยนี้ มืดโคตร ปรับแสงหน่อยแล้วกัน โอ้ มันลดแสง เออ มันมืดจริงคุณผู้ชม แต่แบบนี้แหละชอบ แต่แม่งมองไม่เห็นอ่ะ นี่ปัญหา เอาห้าสิบ เออ มันเป็นเลขปกติแล้ว โอ้โห เหมือนไอ้เปิด night vision อ่ะ เออ แบบนั้นอ่ะ เชี่ย เดี๋ยวนะนะ เดี๋ยว เอ๊ะ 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 เอ่อ เวอร์ชันนี้ ซอมบี้ pigman เวอร์ชันนี้มันไม่ใช่ซอมบี้ fly piglin นะ เป็นซอมบี้ pigman คือ what ไหนซอมบี้ pigman เห็นแต่ ซอมบี้ปกตินั่นน่ะ กำลังจะกินเดินมากินผมด้วย ไหนแหซอมบี้ pigman เอาไม่ได้อะไรเลยเหรอ โอ้ มี creeper ด้วย guys โอ้ guys ขุดไปปุ๊บตกเลย ชึบ เสียงดังเกินไปหรือเปล่า เสียงดังเกินไปผมจะลดเสียงหน่อย โอเค ลดเสียงหน่อยแล้ว โอเค ปัญหาก็คือผมมาทำอะไรนรก นั่นดิ เออ ผมคิดไม่ออกว่าผมจะมาทำอะไรนรก เออ จบแล้ว นี่หวัดดี มีตัว อุ๊ย มาเดี่ยวกัน บูมเมอแรง อ้า อือ เออ เอา บูมเมอแรงกู ไอ้เชี่ย ออกไปต้องเจอตัวเชี่ยนั่นแน่ ไม่นะบูมเมอแรงผมต้องไปเอาบูมเมอแรงขึ้น อะ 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 เอะ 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 ไอตัว ส่งตัวนั้นมันหายไปไหนวะ What มันหายไปไหน พวกเองหายไปไหนก่อนพวก อืม เฮ้ย damage ห้าว่ะ ตายซะไก่งวง เฮ้ย ผมได้ไก่ เออ เรา เทอร์กี้ อ่ะ ไม่รู้อันดูหรือเปล่า แต่ผมได้ไก่มากิน แซ่บๆแน่เลย อืม เข้าไปในนรกต่อ มามามา ฮึบ อืม ป้องกัน ป้องกัน อืม ฟัน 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 กระโดดตาย อ้า โอ้ย โดนลาวาเผา ไม่ใช่ขึ้นไปโดน creeper ระเบิดหน้า ไม่เอาหน้า โอ้ย ตรงนั้นมี creeper อยู่ คือ อันนี้มันนรกเวอร์ชันไหนเนี่ย ไม่มี มีแต่พวกเชี่ เชี่ยนี่ โอ้ย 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 ไม่ นรก นรกเวอร์ชัน นรกเวอร์ชันใหม่ล่าสุด ไปซะลากหัวเออ เอาบูมเมอแรงไม่มา อืม หัวแตก ล่างหัวคมคม อืม ตื้อ ตื้อ ตึง ดื้อดึง โอ้ ไปฝั่งนู้นดีกว่า ตื้อดื้อตื้อตึง ตื้อดึง ให้พวก ผมควรไปนู่นดีป่าวะ คุณผู้ชม ผมควรไปดีหรือเปล่า ไปดีกว่า บล็อกบินได้โคตรเฟี้ยวอ่ะ ต่อต้องมีตก อ้าวไม่ตกเหรอ เออดีดีไป ถ้าต่อนี้ตกอ่ะไม่ดี ทำไมผมจะตกด้วยนี่แหละ ไม่ไม่มีอะไรหรอก เฮ้ยวิญญาณอย่ามาบินมากัดฉันนะเว้ย เออ ก็มันนี่โลก เอ้ย ไม่ใช่ ตายซะไอ้หนุ่ม ตูม ฉันไม่ยอมให้แกระเบิดหรอก โอ้ ดูชัดๆสิ ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน ฉันจะตามแกไปทุกที่ โอ้ย ไอ้นี่ยังมีในนรก ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน ฉันจะตามแกไปทุกที่ ใช่ มันคือผีหลอกวิญญาณหลอน เนี่ย หมายถึงไอ้เนี่ย เชี่ยนี่ ตามไปทุกที่เลยในนรกยังมา โอ้ย มองไม่เห็น เอ้ย บ้าเอ้ย มันคืออะไรวะคุณผู้ชม ดูดิ เพราะว่าน่าจะมีของแปลกใหม่แปลกตาที่ผมไม่เคยเห็นไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อนแน่เลย ว้าว สุดยอด ไปเลย สิ่งที่ Amazing กว่านั้น ผมจะลงไปยังไงก่อน แห ลืมปักท็อต เอ๊ะ คุณ คุณผู้ชม คือ ปรากฏการณ์ใหม่ของนรกที่ อันนี้มันนรกจริงหรือเปล่า กูอยู่ที่ไหนฮะ แห นรกพี่มึงฝนตก โอ้ นรกบ้านไหนวะ ฝนตก เขาเหนื่อยวะ โอ้ อันนี้นรกเวอร์ชันใหม่ล่าสุด นรกเวอร์ชันใหม่ล่าสุดใช่ไหม บอกฉันที นรกเวอร์ชันใหม่ล่าสุดฝนตกได้ โอ้ โอ้ สุดยอดไปเลย เดี๋ยว ถ้าแปลว่าฝนมันตกได้ ผมจะลองไปโดนไฟ มันเป็นของประกอบฉากคุณผู้ชม ผมจะโดนมันฆ่าปะนะ ไม่โดนหรอก เอ๊ะ เออเมื่อกี้ตาน่าเฮ้ยพวกนายตีฉันหรือเปล่า เฮ้ย ไอ้เชี่ยแม่ง ไอ้เชี่ยนี่มึงเป็นตัวอะไรค้างคาวนรกไงเฮ้ยโอ้ สงสัย ได้แต่คิดและก็สงสัยว่ามันคืออะไรกันแน่ เอาพวกแล้วกันเพราะมันก็ไม่ได้ใช้อะไร ทีละปุ๊บต่อไป ไม่ใช่มีตัวอะไรเดินมา เอ๊ะ เอ๊ะ ตัวอะไร อะไรเกิดอะไรขึ้น แวด อ๋อ มันเป็นไฟจากลาวาคุณผู้ชมไม่ต้องกลัว แต่ผมว่ากลัว เอ๊ะ เฮ้ยข้างล่างก็มีเหรอ อ๋อ มันน่าจะเป็นแค่บล็อกกระดูกโง่ๆเฉยๆไม่มีอะไรหรอก ใช่บล็อกกระดูกโง่ๆเอ่อ ตรงนั้นอะไรอ่ะ ไม่รู้สิ ไอ้เชี่ยซอมบี้ ดีแล้วที่ผมหันมาก่อน ไม่งั้นผมโดนมันตีตกลาวา ตายอย่างน่าสมเพชแน่ โอ้หวัดดีพวก นายเป็นตัวใหม่เหรอ โกแบท อืม เอ้ยค้างคาวตัวใหม่ ที่น่าสะพรึงกลัวมากกว่าเดิม so spooky ค้างคาวสุด so spooky ที่มันไม่มีอะไรเลย กระจอกมากไม่ drop อะไรด้วยนะ โอ้ โอ้ biome ใหม่ที่พิสดารมากกว่าเดิมในเกม Minecraft ไปดีกว่า หมายถึงไป biome นั้นอะ biome ใหม่ที่พิสดารมากกว่าเดิมในเกม Minecraft เชี่ย โอ้โห biome นี้มีแม่มด ว้าว ว้าว สุดยอดไปเลย อือ อ้าว อือรีบตาย ลืมไปแม่มด อ่า อุ้ย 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 เจ็บไอ้เชี่ยกูลืม โอ้ย จบแล้ว จบ จะกินห่อหมกหัวปลีแต่แต่ก้อยตึกกับติดสิบดีกีปลาไม่มี แบบนี้ฉันขอตายดีกว่า แม่งจะตาย please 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 อย่าตาย ตายก็ตายในนี้ please please อย่ามีตัวอะไรมา อย่าเออ รอดชีวิตละ ไอ้แม่มด ฝากไว้ก่อนเถอะ เดี๋ยวฉันจะไปฆ่าแก ไอ้ตูด ไม่ได้เอาหัวใจไก่ไปด้วย หัวใจเทอร์กี้ เทอร์กี้ เจอกี้ มันอ่านว่าอะไรวะ เออช่างแม่ง อือตาย ตาย ซอมบี้ด้วย คือมัน drop แค่ glowstone ว่างั้น เออ โคตร อะไรของมัน โอ้ยไฟก็เยอะชิบหายเลย หมอกก็ลงแบบหนาจัด มองแทบมองอะไรแบบหนาจริงอ่ะ มอง มันก็มองได้แหละ แต่มันไม่ชัด โอ้ ว้าว ว้าว ไบโอใหม่ล่าสุดในเกม Minecraft สุดยอด สุดยอดไปเลย ไบโอใหม่ล่าสุดในเกม Minecraft เฮ้ย อันนั้นหมีขั้วโลกใต้หรือเปล่า อยู่ในนรก เฮ้ยพวก เฮ้ย โอ้ โอ้หมีอยู่ในเกม Minecraft หมี หมายถึงหมีนรก หมีอ่ะ เข้าใจปะ เออหมีที่อยู่ในโลกปกติไม่อยู่ในนรก ว้าว สุดยอดไปเลย เออ มันถึงโลกปกติโลก overworld แบบปลอดภัย แสนสุข ใช่ ไม่มีอะไรตั้งตกค้างแล้ว ว้าว เก็บของที่มันอยู่ในตัวให้หมด ไปซะ ไปไหนก็ไปไป เอ่อ คุณลืมอะไรไปหรือเปล่าครับ ใช่ รู้ไหมผมลืมอะไร เอ้ยบ้าเอ้ย ผมลืมไปตัวฉันมันต้องใช้เพชรสองเม็ด แล้วเพชรน้ำผมจะหาได้ที่ไหนบ้าง ไม่รู้ อืม ไม่รู้ ตอบตรงๆ ว่าไม่รู้ จบแล้ว โอ้ผมจะหาเพชรจากไหนเนี่ย ไก่นี้บวกอาหารกี่ เอ๊ะ เอ๊ะ อะ ฮะ ไว้ตั้งโชว์ โอ้ my god อืม เป็น เก็บไว้เป็นที่ระลึกไว้นึกถึงไก่ <laughs> วางไว้ตรงนี้แหละ เก็บไว้เพื่อว่าเคยจะเจอรัก และก็ทิ้งไป โอเค ไม่มีอะไรละ เก็บของไปเลย นอนนอนนอนลืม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 ว่าต้องนอน เออโอเคช้าละ โอเค ได้เวลาลงเหมืองที่ลงเหมืองเก่าเจ้าเดิมที่มันเคยมอบอะไรให้ผมตั้งเยอะตั้งแยะแน่ ใช่ มุสุนเมซิ่ง ที่ผมลงไปนั่นเอง เออ เออ เออคือว่า คุณครับ คุณไม่มีฐานชะดงเดินแคร์เดินแคร์เดินแคร์ใครสน ไปดีกว่า คุณหัวด้วย แล้วปัญหาคือผมไม่ได้ครับพีแกงมาด้วยนะ เออ ผมจะขุดเลาะๆนี่แหละหาเพชรไดมอนด์ ใช่ ขุดเลาะๆหาไดมอนด์ สองเม็ด ใช่ ผมต้องการแค่สองเม็ด ใช่ สองเม็ดเท่านั้น ฉันต้องการแค่สองเม็ดเท่านั้น หลายเม็ดฉันไม่เอา ทำไม เออยิง เกี่ยวอะไรวะ คุณผู้ชม คนดู ทุกคน ดูสิ ผมขุดมาตั้งเยอะ ผมเจออะไร ไม่เจอ diamond สักเม็ด รู้ไหมทำไมถึงผมไม่เจอ เพราะว่าเกมกระจอก ใช่ ผมไม่เจอสักเม็ดเลยเกมเชี่ยนี่ เกมเชี่ยนี่ ไม่ผมเจอ เอ่อ diamond สักเม็ดเลย เกมกระจอกนี่ แต่เจอเหล็กอย่างเยอะเลย เอามาทำตูดแมวอะไร ไม่อยากได้แล้ว อยากได้ diamond สองเม็ด เงื้ออยากได้สองเม็ด โอ้ my god คุณผู้ชมทุกคน ผมเจอ diamond แล้ว แต่มันไม่อยู่ที่ปกติดีที่ผม เออ เออไอ้เชี่ยนี่ปิด เออ โอ้ยเนาะดีที่ผมทำการขุด งั้นผมไม่เจอ ผมขุดข้างล่างแล้วผมก็เจอ diamond ไม่สองเม็ดนะ ตอนแรกคิดว่าสอง อ้าว สาม หนึ่ง สอง สาม ว้าว สามเม็ดก็ยังดีได้ตัว enchant แล้วเว้ย ว้าว สุดยอด thank you ละ thank you หลายไปแล้ว bye bye และมาถึงแล้ว เอ่อ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เอ่อ ผมต้องการ กลับบ้าน ใช่ อันนี้ไม่ใช่บ้านนี้นะ อันนี้มันเป็นบ้าน เอ่อ บ้านแรก เป็นบ้านชั่วคราว ตอนนี้เหมือนจะเป็นห้องเก็บของ เออ มัน ไม่ ไม่หรอก มันเป็นบ้านหลังแรก บ้านที่ บ้านเก็บเป็นที่ระทึกไว้นึกถึงเธอ ใช่ใช่ใช่ เอ่อ เอ่อ สมุดหนึ่งเล่ม บุ๊ก บุ๊กเชลฟ์ เฮ้ย หนังสือดิ หนังสือไม่ใช่สมุด ผิด ชึบชึบ แล้วก็ ปึ๊บ ได้แล้วจ้า เปี้ยว ปุ๊บ อือหือ เฟี้ยวนะเรา วางไว้แถวนี้แหละ วางไว้ตรงนี้เลย ข้างบ้านเลย ตรงนี้แล้วกัน ฮึบ ชึบ โคตรเฟี้ยวอ่ะ เออ ใช้พื้นเป็นพื้นไม้ ไหนว่าไม้ นี่ไงไม้ ไม่ใช่ wood deadwood นะ ไม่ใช่เอาไว้นั่น ของกระจอกเกิน ต้องแบบ รู้ๆหน่อย แต่ไม้ก็ แต่มันดูไม่หรูนะไม้อะ เออ ช่างมัน ไม่เป็นไรหรอก ไม้หรูแล้วหรูแล้ว แค่นี้ แล้วก็ เอ่อ รอชั้นหนังสือมาวาง เออ เออ ใช่ใช่ใช่ ผมเก็บ lapis มานี่หว่า lapis lapis เออ เก็บเพชรเก็บ diamond ลงไป เออ ผมไปเอา diamond พูดผิดไปเอา lapis ก่อน lapis นายอยู่ไหน เอาเหล็กไปด้วย นี่ไง หกอันก็เถอะ โคตรน้อยเลย โอ้ย มีเลือดด้วย เลือดใครก็ไม่รู้ไอ้ชิป Efficiency โชคลาภหนึ่ง เออ ไม่โกงโคตรโกงกระโจกจริง โชคลาภหนึ่ง เออ มันก็เพราะว่าเนาะ ไม่มีสมุด ไม่มีชั้นสมุดสักชั้น อยากได้โชคลาภกับซ่อมแซมอ่ะ ซ่อมแซมนี่มันอะไรวะ Unbreaking Unbreaking เออ ถูกละใช่ปะเออ ใช่แหละ งั้น เออ คลิปนี้ผมไปละ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปหน้า เออผมอาจจะไปเก็บไอ้โต๊ะ enchant นะ โต๊ะ enchant เอ้ยเอาสมุดมาล้อมเราไม่ใช่เก็บผู้ผิดงั้นผมไปแล้วคลิปนี้เจอกันนี่ เออ ถ้างั้นกูพูดไม่รู้เรื่องละ เออ ถ้างั้นผมไปแล้ว คลิปนี้บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ เฮ้เฮ้บ๊ายบาย วัน เอ้ไก่งวง ไก่งวง ใช่ บ๊ายบาย เจอกัน โอ้โห กินด้วยนะ ไปละ บ๊ายบาย